จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสีดำยังใช้งานต่อได้ไหม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กประเภทหนึ่งนะครับ สีที่ดีควรเป็นสีแดงครับ แต่จากแหล่งน้ำบางแหล่งก็อาจจะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีสีเขียวได้ครับ สีที่ควรนำไปใช้รดต้นไม้คือสีแดงเข้มหรือสีเขียวเข้มครับ ขวดที่มีสีใส สีอ่อนเกินไป หรือสีดำเกินไป ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ นอกจากจะไม่เป็นผลดีต่อต้นไม้แล้ว อาจจะเกิดผลเสียต่อต้นไม้ได้นะครับ วิธีการเก็บจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ถูกต้อง คือควรวางตากแดดไว้นะครับ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้องการแสงในการดำรงชีวิตและก็เจริญเติบโตครับ จากคำถามนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีดำใช้งานได้ไหม ส่วนตัวแล้วไม่แนะนำให้ใช้งานนะครับ เนื่องจากอาจจะเกิดผลที่อันตรายต่อต้นไม้ได้นะครับ ควรใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีสีแดงเข้มนะครับ แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วครับ